สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับจอ Android ที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนจากจอเดิมนะครับเป็นจอ Android นะครับของ MG นะครับ GS นะครับซึ่งจอเดิมมันเสียนะครับก็คือจอมันมืดมันไม่ติดนะครับแล้วก็การโชว์แสดงผลแอร์หรือว่าระบบอื่นๆมันก็มองไม่เห็นลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนเป็นจอนะครับ Android เลือกของแบรนด์ Blue Wave รุ่น แรม สี่ รอม สามสิบสอง ซี พี ยู แปด core นะครับรุ่น บี ดับเบิลยู สามสามสองหก นะตัวนี้จอ เก้า นิ้วนะครับ มาดูด้านหน้า ด้านในกล่องนิดนึงนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับก็จะเจอตัวจอนะครับ นี่ตัวจอ เก้า นิ้ว หนึ่ง เค นะครับ Blue Wave ไม่มีปุ่ม แตะด้านข้างเรียบเลยนะครับงานด้านหลังนะครับก็ทำมาดีนะครับมีระบุรุ่นแล้วก็สเปคชัดเจนจอ หนึ่ง เค นะปลั๊ก สิบหก พิน ฟิวส์ สิบห้า แอมป์นะจุดต่อต่างๆทำมาดีมีช่องต่อ เสา จี พี เอส นะครับแล้วก็เสา เอฟ เอ็ม มาให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ชุดปลั๊กที่ให้มาในกล่องนะครับก็จะมีชุดต่อเสา จี พี เอส นะครับสาย ยู เอส บี สอง สายนะครับมีปลั๊กต่อกล้องหลังปลั๊กต่อสัญญาณเสียงแล้วก็ปลั๊ก free size มาให้นะครับ ติดตั้งพร้อมกับหน้ากากชิ้นใหม่นะก็จะถอดตัวหน้ากากชิ้นเดิมเนี่ยที่เป็นสีดำด้านนะครับออกนะครับเปลี่ยนเป็นหน้ากากชิ้นใหม่ที่เป็นสีดำเงาเกรด A แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีช่อง support จอ เก้า นิ้วนะครับ ติดตั้งพร้อม CAN bus ตรงรุ่นนะครับ CAN bus ก็จะทำหน้าที่นะครับไป support กับระบบเดิมรถนะครับเช่นกล้องหลัง control พวงมาลัยรวมไปถึง ระบบการปรับ ตั้งแอร์แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆของเดิมรถนะครับก็จะใช้งานร่วมกับจอใหม่ได้นะครับแล้วก็ติดตั้งพร้อมกับกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าที่ต่อกับจอ Android นะตัวนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยนะครับ เกรด A Premium นะครับสวยงามนะที่จะติดใช้งานร่วมกับจอ Android ตัวนี้เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับว่าการถอดรื้อหน้ากากแล้วก็ติดตั้งเสร็จเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการถอดรื้อหน้ากากนะครับ MGGS นะครับที่เราจะเปลี่ยน เป็นจอ Android นะครับเริ่มต้นเราก็ต้องหาเครื่องมือนะครับที่เป็นพลาสติกแล้วก็ผ้าคลุม ด้านล่างนะครับอ่านี่เตรียมการไว้เรียบร้อยนะครับ นี่แล้วเครื่องมือที่ใช้การ งัดหน้ากากก็เป็นพลาสติกนะครับจากนั้นนะครับเราใช้มือนะครับ มือเปล่าก็ได้นะจับ ปรับคอพวงมาลัยลงมาสุดนะครับ จับทางฝั่งขวานะครับ อ่า มุมหน้ากากฝั่งขวานะครับจากนั้นก็ ใช้ ที่งัดพลาสติกนะครับค่อยๆงัดออกมา แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า ก็จะมีปลั๊ก นี่นะครับอันนี้คือหน้ากากเดิมนะครับมันก็จะมีเป็นกิ๊บเหล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนะครับกิ๊บเหล็กเจ็ดตัวข้างบนไม่มีกิ๊บเหล็กนะครับเป็น เขี้ยวล็อกพลาสติกนะครับ ส่วนตัววิทยุเดิมนะครับนี้ก็เป็น น็อต เกลียวปล่อย หัวแฉกนะครับสี่ตัว ต่อมานะครับเราใช้ผ้าคลุม ผ้าที่เตรียมไว้นะครับเอามาคลุมแผงด้านล่างนิดหนึ่งนะครับป้องกันตัวเครื่องจะโดนนะครับแล้วก็ถอดออกมา นี่มันก็จะมีตัวล็อกนะครับอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ ดันตัวล็อกขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะปลดสายออกมา มาแบบนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เขี้ยวล็อก นี่ก็จะมีเขี้ยวอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นสาย ยู เอส บี นี่นะครับ นี่คือหน้าตาวิทยุเดิมนะครับแล้วก็ ด้านท้ายเครื่องเดิมนะครับเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการวายสายแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android นะครับตรงรุ่น MG นะครับ GS ปี สิบหก บวกขึ้นมานะครับ เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับระบบ control ที่พวงมาลัยเดิมใช้งานได้เช่นเพิ่มลดเสียงนะครับหยุดเสียงชั่วคราวซอสหรือว่าเดินหน้าถอยหลังเพลงก็มองหลังเดิมใช้ได้นะครับมีเส้นบอกระยะแล้วก็เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับเซ็นเซอร์ก็ยังโชว์อ่าที่รูปรถเล็กๆฝั่งทางขวามือนะครับจะมีรูปเซ็นเซอร์โชว์อยู่นะครับเซ็นเซอร์หลังก็โชว์เหมือนเดิมนะครับมีเสียงเตือนเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชัน control วิทยุด้านล่างนะครับอ่าก็จะใช้ได้ตรงปุ่มด้วยนะเช่นเพิ่มลดเสียงนะครับหยุดเสียงชั่วคราวนะครับย้อนกลับเดินหน้าถอยหลังเพลงอ่ารูปบ้านนะครับแล้วก็เลือกซอสใช้ได้แล้วก็เลือก Navigator อ่าใช้ได้นะครับตัวนี้ รูปบ้าน อ่าใช้ได้ปกตินะครับระบบแอร์ โชว์บนจอนะครับนี่ ก็จะโชว์แอร์โชว์พัดลม นะครับปกติหรือว่าฟังก์ชันอื่นๆนะก็จะโชว์ ที่จอด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าครบนะครับ อ่าอันนี้ปกตินะครับ เสียงปกติ นิดหนึ่งนะครับ สามสองอ่าโอเค นะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับแล้วก็สามารถใช้งาน เอฟ เอ็ม นะ เอฟ เอ็ม เนี่ยใช้ได้นะครับแตะเข้ามา ที่ เอฟ เอ็ม นะครับก็ ก็สามารถค้นหาคลื่นต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็ล็อกคลื่นตามช่องได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นไฟล์ภาพไฟล์เพลงจากแฟลชไดรฟ์หรือว่า ยู เอส บี นะครับพอร์ตต่อ ยู เอส บี เดิมนะครับที่อยู่ ในช่องเก็บของนะครับช่องเดิมเนี่ยใช้ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะโหลดเพลงโหลดวิดีโอมาเสียบต่อได้หากโหลดเพลงมาก็แตะมาที่ดนตรี อ่าก็จะสามารถค้นหา ไฟล์มีเดียต่างๆนะครับที่เป็นไฟล์เพลงได้ หรือโหลดเป็นวิดีโอมาก็แตะมาที่วิดีโอ นะครับก็สามารถที่จะค้นหาไฟล์วิดีโอต่างๆได้นะครับ ได้เลยนะตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ บลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธ โทรศัพท์นะครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนคุยโทรศัพท์รับสายวางสายได้ หรือว่าจะเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนก็จะมีเพลงบลูทูธมาให้เลือกนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้งาน Android Auto หรือ Apple CarPlay ซึ่งตัวนี้เขาแบ่งมาให้นะครับ ระหว่าง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะ ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าครบนะครับ ก็ตัวจอสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ Hotspot นี่ก็เชื่อมต่อเน็ตเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะใส่บัญชี Gmail อัปเดตแอปต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ เช็คเวลาให้ตรงนะ เวลาเนี่ยตรงไหมนะครับ ดูก่อน ครับผม เวลานะครับ อินโดจีนโอเคตรงนะครับ พอเชื่อมเสร็จเรียบร้อยก็สามารถที่จะ แตะเข้ามานะใช้งานแอปได้เลยนะครับ ก็จะค้นหาไฟล์มีเดียต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็แตะเข้ามาใช้งานได้นะครับ ก็ใช้งานลงตัว แล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานนำทางนะเป็นของ Google Map หรือว่าจะแตะที่ตัว ฟังก์ชันก็ได้นะ แตะเข้ามานะครับ ก็จะเป็น Map สามารถที่จะค้นหาด้วยเสียงหรือพิมพ์ก็ได้นะครับ เช่น ลูกค้ามาจากสมุทรปราการนะครับ คันนี้เดินทางมาติดตั้งจอที่หนองแคสระบุรีนะครับ สมุทรปราการอ่า ปึ๊บ อ่านะครับ มันก็จะประมวลผลนิดนึง แต่เริ่มนะครับ ในการใช้งานเบื้องต้นก็ ตั้งค่านิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะนำทางให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับ แบบแม่นยำอ่าแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะ
ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ใช้งานง่ายๆนะครับ หรือจะแบ่งสองหน้าจอนะแตะรูปสี่เหลี่ยม ซ้อนอ่าซ้อนกันนะครับ ก็จะแตะ YouTube มานะครับ แยกจอ แล้วก็ เลือก นี่นะครับ มันก็จะสามารถใช้งานสองแอปในเวลาเดียวกันได้นะครับ แบบนี้เลยใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็แตะรูดมาเหลือแอปเดียวอ่า ก็ถือว่าครบมากนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ MG GS นะครับ อยากจะเปลี่ยนจอ Android นะครับ คุณภาพดีราคาไม่สูง แล้วก็ติดตั้งจากนายช่างชำนาญการนะครับ ที่ระบบฟังก์ชันเดิมๆของรถเนี่ยใช้งานได้ครบด้วยนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ ขอจบรีวิวนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ